ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก้อแลนาเฮา ผมอยู่ที่สวนเนาะครับเนาะ อ่า เช้านี้อยู่ที่สวนแลนาเฮาเลย ซึ่งเป็นสวนข้างนอกครับ เวลาก็ประมาณหกโมงสิบนาทีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนี่แหละครับ เป็นการหมอกหนา แล้วก็ปีนี้เป็นหมอกที่ลงหนามากที่สุดเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ทำสวนมา ปีนี้หมอกลงหนาที่สุด แล้วก็หนาวที่สุดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศข้างนอก นี่คือณเวลาณที่นี้นะพี่น้อง คือมันหนาจนว่าแบบแนมบ่เห็นเลยครับ เบิ่งครับหมอก แล้วอากาศเย็นนำครับพี่น้อง ซึ่งเป็นบรรยากาศแบบเหมือนเฮาได้ฟีลอยู่เมืองนอกเลยครับ โอ้โห เบิ่งครับเนี่ยครับ นี่คือทางทางเข้าของแลนาเฮาเนาะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆประมาณหกโมงสิบนาทีตอนนี้ครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ทำสวนมานี่มีปีนี้แหละครับพี่น้องที่มันมีบรรยากาศแบบนี้ เย็นแบบนี้หนาวด้นที่สุด แล้วก็หมอกลงหนาที่สุดพี่น้อง ลงจนว่าแบบแนมบ่เห็นแบบทางข้างหน้าแบบ เนี่ย นี่คือในกล้องในกล้องอาจสิบ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮามาเห็นสถานที่จริง บรรยากาศจริง พี่น้องสิเห็นเลยครับ เบิ่งว่าเบิ่งครับ โหแบบพี่น้องแบบมันเหมือนแบบเมืองในม่านหมอกเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่เนี่ยครับ ถ้าเห็นมาเห็นด้วยตาเปล่าเฮาเองอีหลีพี่น้องสิรู้ว่า โอ้โห เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ นี่คือนาข้างๆเนาะครับเนาะ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง หนาปานใดพี่น้องก็เบิ่งเอาติล่ะครับเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย คือหมอกลงหนาแรงครับพี่น้อง แบบแล้วอากาศเย็นนำ บอกตรงเลยครับ ถ้าท่านใดมาช่วงนี้ครับ มาตอนเช้าๆครับ แบบมามาเช้าๆ มาแลนาเฮาเช้าๆแบบประมาณ ท่านมาเลยหกโมงครับหกโมงเนี่ย ท่านสิเห็นเลยครับว่า โอ้โห มันมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนธรรมชาติแบบ นี่ครับพี่น้อง ดูทางเข้าขนาดทางเข้ายังมัวๆกับหมอกเลยครับ สดชื่นมากครับตอนนี้เวลานี่เย็น แนะนำเลยครับถ้ามามาแบบว่าผู้ใดอยากได้บรรยากาศแบบตอนเช้าเนาะครับเนาะแบบบรรยากาศสดชื่น บรรยากาศเหมือนเมืองนอกเลยเนี่ยนะครับเนาะมันได้ฟีลเด้เพิ่นว่านี่ครับ ผมสิให้เบิ่งเนาะนี่นี่คือผมเดินทางทางเข้าเนาะครับเนาะ หมอกหนาแฮงครับปีนี้ครับ โอ้ ผมยังว่าผมเฮ็ดสวนมา ตั้งแต่เฮ็ดสวนเริ่มเฮ็ดสวนมาเนาะครับ มีปีนี้ที่บรรยากาศแบบว่า มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยครับ แบบ ฤดูหนาวก็หนาวแรง ฤดูฝนก็ฝนมาหลาย ฤดูร้อน อันนี้ร้อนก็ร้อนแรงนะครับเนาะ แล้วก็เนี่ยครับฤดูหนาวตอนนี้ก็คือว่าปีนี้อะคือหมอกลงหนาแรง แล้วก็ มันเห็นว่า มัน มันเปลี่ยนแปลงอีหลีครับ มันเปลี่ยนแปลงอีหลีชัดเจน เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ครับ เราเห็นเลยครับ ดูครับพี่น้องดู โอ้โห บรรยากาศ คือหนาเลยครับพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ที่อยู่นู่นครับพี่น้อง เห็นเห็นเลยครับว่า โอ้โห เบิ่งพี่น้อง นี่คือทางเข้าเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือทางเข้าแลนาเฮาเนาะครับเนาะ มันเป็นอีหยังที่แบบ ถ้าเห็น ผมถึงบอกว่าถ้าเห็นด้วยตาเปล่าสิดีมาก แบบสิเห็นแบบธรรมชาติอีหลีครับ นี่คือสวนแลนาเฮาตอนเช้าเนาะครับเนาะ ครับ นี่ผมกำลัง ผมก็ถึงสวนแล้วเนาะครับเนาะ สวนแลนาเฮาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับ อ่า ไร่นี้เนาะครับเนาะ ผมก็ขอ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ผมก้อแลนาเฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ